สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวดลพร อินทรกำแหง ม หกศูนย์หนึ่ง เลขที่ สิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสรุปเรื่องทรงกลมฟ้าค่ะ ทรงกลมฟ้านะคะ หมายถึงทรงกลมขนาดใหญ่ที่ห่อหุ้มโลกเอาไว้ ที่ห่อหุ้มโลกแล้วก็ตัวเราเอาไว้ค่ะ เมื่อทรงกลมฟ้าหมุนนะคะ ก็จะส่งผลให้ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ แล้วก็ดวงดาวหมุนตามไปด้วยนะคะเอ่อทรงกลมฟ้าแบ่งออกได้สองประเภทค่ะ ก็คือทรงกลมฟ้าไม่มีเส้นขอบฟ้าจะประกอบด้วยเอ่อขั้วฟ้าเหนือขั้วฟ้าใต้ แล้วก็เส้นศูนย์ฟ้าค่ะ ขั้วฟ้าเหนือจะอยู่บริเวณเอ่อของทรงกลมที่ขั้วโลกเหนือค่ะ ส่วนขั้วฟ้าใต้จะอยู่บริเวณของทรงกลมฟ้าที่ขั้วฟ้าใต้ใต้ค่ะ ต่อมาคือเส้นศูนย์ฟ้าฟ้าจะอยู่แนวระนาบเดียวกับเส้นเอ่อศูนย์สูตรค่ะ ต่อมานะคะก็คือเอ่อทรงกลมฟ้าแบบมีเส้นขอบฟ้าค่ะ ประกอบด้วยเอ่อขั้วฟ้าเหนือขั้วฟ้าใต้ เส้นศูนย์สูตรฟ้า เส้นขอบฟ้าค่ะ เส้นขอบฟ้าจะเป็นเอ่อเส้นของแนวบรรจบของเอ่อทรงกลมค่ะ ทั้งข้างบนและข้างล่างค่ะ ต่อมานะคะก็คือพิกัดขอบฟ้าค่ะ ใช้ผู้สังเกตการณ์เอ่อเป็นศูนย์กลางค่ะ โดยใช้ขอบฟ้า ผู้สังเกตการณ์เป็นตัวอ้างอิงค่ะเอ่อมีเอ่อจุดเหนือศีรษะ จุดใต้เท้า เมริเดียนฟ้า มุมเงย แล้วก็มุมทิศค่ะ ต่อมาคือพิกัดศูนย์สูตรค่ะ ใช้โลกเป็นศูนย์กลาง แล้วก็อ้างอิงกับเส้นเอ่อศูนย์สูตรศูนย์สูตรฟ้าค่ะ บนโลกจะมีพิกัดของวัตถุใด ๆ บนท้องฟ้าในระบบในระบบพิกัดเดียวกันเสมอค่ะเอ่อมีเอ่อ declination ค่ะ แล้วก็ right ascension เอ่อ declination นะคะ จะใช้บอกระยะเชิงมุมของดาว ว่าห่างจากเส้นศูนย์สูตรเนี่ยเอ่อเท่าใดค่ะ ต่อมาก็คือ right ascension ค่ะ จะมีมุมที่วัดตามแนวเส้นศูนย์สูตรฟ้าค่ะเอ่อไปตามทิศตะวันออก เริ่มจากเอ่อจุดเอ่อวสันติสุวัตไปจนถึงเอ่อเส้นที่บอกมุมชั่วโมงของดาวค่ะ